เรียนท่านคณะกรรมการนะคะ พิธีกรและคณะครูทุกท่านค่ะ ดิฉันครูจุรีบัวเข็มค่ะ จากโรงเรียนโรตารี่สวรรคโลกหนึ่ง สพปสุโขทัยเขตสองค่ะ ขอนำเสนอนะคะ ปลาส้มถอดก้าง เอ่อ ปลาส้มถอดก้างสมุนไพรค่ะ เอ่อ โดยภายใต้การดำเนินงานวงจรเดมมิ่ง พี ดี ซี เอ นะคะ ซึ่งจัดกิจกรรมขบวน เอ่อ จากกิจกรรมการเรียนการรู้ เอ่อ การเรียนการสอนนะคะ หลักสูตรรายวิชาเพิ่มเติมค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หก จัดกิจกรรมเรียนรู้แบบบันไดห้าขั้น คิว เอส ซี ซี เอส ค่ะ บันไดห้าขั้นคือขั้นที่หนึ่งคือเป็นการตั้งคำถาม ตั้งคำถามจากเรื่องที่จะเรียนรู้ โดยนักเรียนจะช่วยกันตั้งคำถาม เป็นการ learning to question ค่ะ ขั้นที่สองนะคะ เป็นการสืบค้นแสวงหาความรู้จากภูมิปัญญาท้องถิ่นหรือจากอินเทอร์เน็ตนะคะ learning to search ค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ เป็นการสรุปองค์ความรู้จากความรู้ที่ได้ที่ได้สืบค้นมาจากอินเทอร์เน็ตหรือภูมิปัญญาท้องถิ่น learning to construct ค่ะ ขั้นตอนที่สี่คือ นำความรู้ที่ได้รับมานำเสนอนะคะ เป็น learning to communicate ค่ะ ส่วนขั้นตอนที่ที่สี่นั้นนำความรู้หรือองค์ความรู้ที่ได้รับไปทำให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชน learning to serve ค่ะ จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ คิว เอส ซี ซี เอส นี้ ภายใต้การนิเทศติดตามของคณะศึกษานิเทศ สุโขทัยเขตสอง แล้วก็คณะอาจารย์จากมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบบันไดห้าขั้น คิว เอส ซี ซี เอ นี้ส่งผลให้นักเรียนนะคะ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีทักษะในการทำงาน แล้วสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ แล้วต่อยอดเป็นอาชีพได้อีกทางหนึ่งค่ะ ส่วนครูนั้นจะมีทักษะประสบการณ์ในการสอนแบบ คิว เอส ซี ซี เอส ซึ่งนักเรียนจะชอบและก็สนุก แต่เพราะว่ามีกิจกรรมที่หลากหลายค่ะ โรงเรียนก็จะได้เป็นแหล่งเรียนรู้ ซึ่งเป็นที่ศึกษาดูงานของคณะ คณะครูจากเขตพื้นที่ และนอกเขตพื้นที่ที่ได้มาศึกษาดูงานทั้งหมดนี่ สามสิบ กว่าคณะแหละค่ะ ที่มาศึกษาดูงานที่โรงเรียนค่ะ ชุมชนนั้นมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนคือ เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งเราจะนำภูมิปัญญาท้องถิ่นนี้มาช่วยในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนการทำปลาส้มถอดก้างสมุนไพรค่ะ เข้าเราจะนำกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ คิว เอส ซี ซี เอส การทำปลาส้มถอดก้างสมุนไพรนี้เข้าสู่ปรัชญาเศรษฐกิจ เอ่อ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโดย สามห่วงสองเงื่อนไขภายใต้ในความสมดุลของสี่มิติค่ะ สามห่วงนั้นคือเหตุผลคือโรงเรียนเลี้ยงปลานะ ซึ่งมีบ่อเลี้ยงปลาสองบ่อนะ ปลาในโรงเรียนที่เลี้ยงในโรงเรียนนี้มีจำนวนมากเลยค่ะ เลี้ยงสองบ่อคือบ่อละหนึ่งไร่ค่ะ <laughs> บางคนบอกโอ้โหเลยมากจริงๆปลา เราจึงคิดที่ว่าจะให้เด็กทำปลาส้มถอดก้างสมุนไพรนี้ค่ะ สอง ภายในชุมชนของเรามีภูมิปัญญาท้องถิ่น สาม ปลาส้มนี่เป็นอาหารที่นิยมของของในชุมชน เพราะว่าในชุมชนนั้นเป็นชาไอเป็น เป็นไอเป็นประชาไอเป็นโทษนะคะ ชุมชนนี้เป็นชุมชนไอประชากรที่อยู่ในชุมชนนี้นะคะ ได้อพยพมาจากจังหวัดโคราชไอจังหวัดนครราชสีมา หรือเราเรียกว่าโคราชนะคะ จะเป็นพื้นเพมาจากทางภาคอีสาน ก็จะนิยมรับประทานปลาส้มกันนะคะ ส่วนความพอประมาณนั้น เราจะใช้วัตถุดิบคือพวกปลาทุกส่วนของปลานะคะ เราจะมาทำทุกส่วนเลยคือไม่ทิ้งเลยค่ะ อย่างเช่น ขี้ของปลาก็จะนำไปทำปุ๋ยชีวภาพ ก้างของไอ้ก้างหรือหัวของปลานี้เราก็จะไปหมักทำเป็นน้ำปลา ส่วนเกล็ดของปลานี้ก็จะไปทำเป็นประดิษฐ์เป็นดอกไม้ได้ค่ะ ห่วงห่วงที่สองนะคะ ความไอ้พอประมาณ ความพอประมาณที่ว่าวัตถุวัตถุดิบที่เราใช้นะ มีอยู่ในโรงเรียน แล้วเราใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดคือปลานะคะ ภูมิคุ้มกัน มีภูมิคุ้มกันคือ นักเรียน มีทักษะในการทำงานร่วมกับเพื่อนได้ดี และมีความสุขกับการทำงานค่ะ ภายใต้เงื่อนไขนะคะ ความรู้นักเรียนรอบรู้ มีทักษะ มีประสบการณ์ และปฏิบัติได้จริงกับการทำปลาส้มถอดก้างสมุนไพรอันนี้นะคะ คุณส่วนคุณธรรมนั้น นักเรียนจะมีความขยันหมั่นเพียร มีความอดทน มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เพราะว่าการทำปลาส้มนี่ไม่ใช่ทำได้ง่ายๆเลยนะคะ คุณครูที่อยู่ที่อยู่ที่โรงเรียนนะคะ ก็บอกว่าคุณครูคะ เอ๊ะเด็กทำได้เหรือคะนะได้ พอคุณครูไปดูบอกโอ้โหหนูยังทำไม่ได้เหมือนเด็กเลย นะคะ ก็เข้าลงสู่สี่มิติคือวัตถุคือเราใช้ปลาอย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะ อย่างที่ได้เล่าให้ฟังนะคะ สังคมคือนักเรียนทำงานร่วมกับเพื่อนได้อย่างมีความสุข นะคะ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันภายในกลุ่มที่ได้ที่นักเรียนได้จัดทำนะคะ สิ่งแวดล้อม ที่โรงเรียนก็จะมีการเลี้ยงปลาเลี้ยงปลาแบบธรรมชาติก็จะใช้พืชพันธุ์ที่อยู่ในโรงเรียนอย่างเช่น ผักตำลึง หญ้าขน ผักขมนะคะ ผักขมที่ป๊อปอายชอบนะนะคะเนี่ยนะผักขม อย่างชอบเลยผักกระถินนะคะ อ่าแล้วโรงเรียนก็จะปลูกพวกอัญชัน ขมิ้น แล้วก็เตยหอมค่ะ เอาไว้เพื่อที่จะทำปลาส้มถอดก้างสมุนไพรค่ะ ส่วนทางด้านวัฒนธรรมนั้นก็จะเป็นการอนุรักษ์ ภูมิปัญญาท้องถิ่น และเป็นการอนุรักษ์ อาหารพื้นบ้าน ของในชุมชนค่ะ ขอจบการนำเสนอค่ะ
ครับ ผมขอ ถามในเรื่องของ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเนี่ย คุณครูใช้ปสพพเนี่ยนะครับเอาไปใช้ ในการจัดการเรียนการสอนอย่างไร แล้วก็ขยายผลกับเพื่อนๆในโรงเรียนอย่างไร
อ๋อโดยโดยการจัดนิทรรศการนะคะ จัดนิทรรศการเพื่อนครูใช่ไหมคะเพื่อนครูนี่โดยการ
ครับผม
เอ่อพูดคุยกันใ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 นที่ประชุมแล้วว่าในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนี้นะเราจะต้องบูรณาการเข้ากับอย่างเช่นเราไอการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนี้เราจะแบ่งออกเป็นรายวิชาเพิ่มเติมนี้เราจะแบ่งออกเป็นสี่ห้าหน่วยค่ะ หน่วยแรกก็คือแปลงโฉมมัจฉาเราก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องการทำปลาส้ม หน่วยที่สองก็จะไอรอบรู้ร่ำรวยก็จะทำเกี่ยวกับเรื่องบัญชีต้นทุนผลผลิต หน่วยที่สามก็บรรจุภัณฑ์เก๋ไก๋เร้าใจผู้บริโภคค่ะ นักเรียนก็จะได้ ออกแบบบรรจุภัณฑ์ผลผลผลิตบรรจุภัณฑ์ของแอปลาส้มถอดก้างสมุนไพรนะคะ หน่วยที่สี่คือรอบรู้ร่ำรวย เพราะเอ้ยโทษทีค่ะ หน่วยหน่วยที่สี่คือ ขายขายได้กำไรงาม คือเมื่อเราทำแล้วเราบรรจุภัณฑ์ได้อย่างดีแล้วเราก็นำไปจำหน่ายก็มีรายได้เข้ามาค่ะ ไม่ทราบว่าตรงประเด็นคำถามหรือเปล่า
ค่ะ ก็อยากให้อาจารย์ลองยกตัวอย่างนะคะ สักสักหนึ่งหน่วยที่อาจารย์พูดมาเมื่อกี้นะคะว่า
ค่ะ
ถ้าเป็นเด็กเล็ก สมมุติเด็กสักปสองค่ะเขาเขาจะเรียนรู้ยังไง
เด็กสักปสอง อ๋อ เด็กสักปสองนี่ก็จะเรียนรู้อย่างเช่นการทำปลาส้มนี่ก็จะใช้กระเทียมใช่ไหมคะ เด็กปส้มอ่าก็จะรู้จะส่วนผสมของปลาส้มว่ามีอะไรบ้าง แล้วเขาก็จะช่วยมาแกะ แกะพวกส่วนผสมอันนี้คือบอกแกะกระเทียมบ้าง แล้วมาช่วยเออพี่ๆเขาหั่นหั่นหั่นไอใบใบเตยที่จะทำมาคั้นเป็นน้ำใบเตยอะค่ะ ช่วยเก็บดอกอัญชันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะใน ในกระบวนการของอาจารย์เนี่ยหมายถึงหนึ่งรายวิชาหรือบูรณาการคะ
เป็นหนึ่งในวิชาแล้วก็มันจะบูรณาการไปในตัวเลยอะค่ะ อย่างเช่น หน่วยที่หนึ่งนี่เป็นการแปรรูปอาหารนี่นะคะ มันก็จะมีการชั่งการตวงการวัด มันก็จะเกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์
อ่า
คือบูบูรณาการไปในตัวเลยค่ะ
บู บูรณาการข้ามกลุ่มสาระใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะก็คือทุกรายวิชาจะต้องมาวางแผนร่วมกัน
ค่ะค่ะ
หรือว่าเรากำหนดให้ว่าหน่วยนี้คืออาจารย์รับผิดชอบหนึ่งรายวิชาใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าอาจารย์จะกำหนดหน่วยการเรียนรู้และอาจารย์ก็ส่งไปยังวิชาต่างๆให้เขาบูรณาการหรือทุกคนจะต้องมานั่งวางแผนร่วมกันคะ
ทุกคนทุกคนมาช่วยกันค่ะ และเสร็จแล้ว
ช่วยกันกำหนด
ที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มสาระไหนก็ให้ให้คณะครูคนนั้นช่วยช่วยสอน อย่างเช่นการชั่งการตวงการวัดอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ค่ะหรือหรือการถ้าเกี่ยวกับการไอออกแบบเก๋ไก่เล้าใจผู้บริโภคก็คือการออกแบบบรรจุภัณฑ์ก็จะเป็นพวกคอมพิวเตอร์ช่วยค่ะไอที่สาระของไอการงานค่ะ
ค่ะ อยากจะเห็นบทบาทของผู้บริหารนะคะว่าถ้าอาจารย์ทำอย่างนี้แล้วผู้บริหารมีส่วนร่วมยังไงคะหรือว่าให้การสนับสนุนอะไรบ้างนะคะอยากจะขอฟังนิดนึงนะคะในส่วนนี้ค่ะ
ผู้บริหารก็ให้เอให้การสนับสนุนทุกด้านนะคะ ทางด้านงบประมาณและทางด้าน คือคืออะไรคะ <laughs> ทางด้านงบประมาณ แล้วก็ทางด้านสนับสนุนทุกด้านนะคะ ในเรื่องของว่าอ่ะครูคุณครูต้องการอะไรนะอย่างเงี้ยเสนอไปก็ท่านก็จะสนับสนุนค่ะ
รู้สึกเยอะมากเลย
ค่ะ
ค่ะ ที่อาจารย์บอกว่าปลาส้มนี่เยอะมากมองเห็นภาพเลยนะคะ
ค่ะ
ทีนี้อยากจะทราบวิธีการจัดการผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ การจำหน่ายหรือโรงเรียนมีการบริหารจัดการยังไงคะ
อ๋อ การจำหน่ายนี้เราจะไอเราจะมีการจำหน่ายของไอเข้าสู่ระบบสหกรณ์ค่ะ เข้าสู่ระบบสหกรณ์ค่ะ
ผมถามว่าไวไปไหมครับคำถาม <laughs> เริ่มคนสุดท้ายเนาะ
<laughs> อ่าค่ะค่ะ
ถามถามถามว่าในกระบวนการทำปลาส้มเนี่ย
ค่ะ
คุณครูคิดว่าเด็กนักเรียนจะได้ความรู้ในเรื่องของแนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตรงไหนลองลองช่วยอธิบายสักเล็กน้อย
คือ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกันนะครับขอขอขอดูอย่างเช่นอ่านักเรียนทำปลาส้มแล้วเขาจะเกิดเป็นคนมีเหตุผลขึ้นมาเลยใช่ไหมมีความพอประมาณยังไงเราเราเราสอนยังไงถึงคิดว่าให้เขาได้สิ่งนี้คำถามผมพอชัดเจนไหมครับ
เรา อ่ะค่ะค่ะ อ๋อ
<laughs> ดูเหมือนกรรมการก็งงๆกันละ
<laughs>
<coughs> คำถามไม่เหมือน เดิมแต่ความหมายเดิมนะครับ
replay replay ค่ะค่ะ <laughs>
<laughs> ครับแป๊บหนึ่งนะครับ
ค่ะ
นะครับขอถามนะครับว่าจากที่อาจารย์ได้พาลูกๆทำปลาส้มอาจารย์คิดว่าเด็กจะได้หลักแนวคิดตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการทำกิจกรรมเรื่องของปลาส้มเนี่ย
ค่ะ
อย่างไรครับ
อ๋อในด้านของความไอ้ไอ้ในด้านของการใช้วัตถุนะคะใช้วัตถุอย่างคุ้มค่าเลยคือปลานี่เราจะใช้ทุกส่วนของปลาที่จะมาทำนะคะเนื้อปลาเราก็นำไปทำเป็นปลาส้มหรือไม่งั้นก็ไปทำเป็นปลาปลาหวานแดดเดียวค่ะส่วนก้างปลาเราก็จะไปหมักทำเป็นน้ำปลาอ่าเกล็ดปลาเราก็จะไปทำดอกไม้ค่ะไม่ทราบว่ามีคำถามอีกไหมคะ
ค่ะอยากอยากจะสาอยากจะถามว่าถ้าถ้าเสร็จสิ้นกระบวนการแล้ว อาจารย์มีวิธีการถอดกระบวนการเรียนรู้เด็กยังไง
ค่ะ
ที่จะสื่อออกมาถึงหลักคิดปสปพตรงนี้ค่ะ
อ๋อ
เราเราจะรู้ได้ยังไงว่าเด็กเกิดไม่เกิดอย่างเงี้ยค่ะในหน่วยนี้
อ๋อ พอเมื่อเรียนจบปุ๊บจะให้เด็กวิเคราะห์ตามสามห่วงสองเงื่อนไขและภายเอภายใต้สี่มิติค่ะให้เด็กช่วยกันแต่ภายแต่ละกลุ่มเราจะแบ่งกันแบ่งนักเรียนออกเป็นสี่กลุ่มซึ่งนักเรียนที่โรงเรียนนั้นจะมีไม่มากค่ะได้กลุ่มละสามคนสี่คนจะได้แค่สี่กลุ่มก็จะทำปลาย่างปลาย่างลมควันนะคะทำปลาหวานแดดเดียวทำปลาปลาร้าแล้วก็ทำปลาส้มนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็จะให้เด็กช่วยกันวิเคราะห์ตามสามห่วงสองเงื่อนไขภายใต้สี่มิติค่ะ <laughs>
คือพอดูแล้ว
ค่ะ
มีมีชนิดของปลาเพิ่มมา <laughs> มากกว่าปลาส้มมีปลาย่างปลาหวานอะไรเนี่ยนะ
อ๋อค่ะค่ะทำทุกอย่างค่ะทำทุกอย่างไม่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 เฉพาะแต่ปลาส้มเงี้ยแล้วปลาส้มถอดก้างสมุนไพรนี่ได้ไปนำเสนอไอ้ระดับเครือข่ายระดับเขตพื้นที่ระดับภาคและระดับชาติได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองมาค่ะ
ค่ะ ค่ะทีนี้เมื่อกี้ถามต่อจากคณะกรรมการเนี่ยค่ะที่อาจารย์ก็ถามเรื่องของนักเรียนชั้นปปสองปสองอาจารย์ว่าให้เขาช่วยแกะกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ปสองค่ะ ปสองค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ค่ะว่าเราจะสอดแทรกหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปให้กับเด็กเด็กจะเรียนรู้อย่างไรถ้าแกะกระเทียมอย่างเดียวหรือว่ายังไงคะอาจารย์ลองลองอธิบายเพิ่มเติมสักนิดนึงเพราะว่ามีนักเรียนต่างระดับต่างวัยกันที่จะทำกิจกรรมตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นการเรียนรู้ของเขาเนี่ยอย่างชั้นปหนึ่งเขาจะเรียนรู้ในเรื่องของอะไรบ้างตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหรือชั้นปสองอาจารย์ยกตัวอย่างให้เห็นชัดนิดนึงเพราะว่าพอไปรวมกันแล้วจะกลายเป็นว่าเด็กคนหนึ่งก็ทำหน้าที่อย่างหนึ่งนะคะแล้วเขาจะเกิดการเรียนรู้หรือเขาจะเกิดนิสัยตัวนี้ของตามหลักปสพพอย่างไรคะ
อ๋อ <laughs> ค่ะ ค่ะค่ะ อ๋อนักเรียนปสองที่ช่วยแกะกระเทียมนะเขาก็จะรู้ว่าการแกะกระเทียมนี้มันมีนะคะบางครั้งนี่ที่สอนไปเนี่ยให้แกะกระเทียมเนี่ยเขาจะแกะตัดเลยค่ะตัดครึ่งออกตัดหัวตัดท้ายครึ่งเลยก็แสดงว่าไม่มีความไม่มีความพอประมาณนะคะนี่เราก็สอนว่าหนูควรจะแกะตัดแค่เพียงแค่เล็กน้อยนะนี่มันไม่พอเอไม่พอดีนะไม่อะไรเนี่ยเขาก็จะได้ความพอประมาณไปค่ะในกระบวนการในการทำงานด้วยค่ะ
ตัวอย่าง มีมีตัวอื่นไหมคะนอกจากพอประมาณนะคะ
พอประมาณมีเหตุผลว่าทำไมทำไมเราต้องมาช่วยกันแกะกระเทียมนี่เพราะว่าเออมันเป็นงานที่เหมาะสมกับวัยของนักเรียนปสองนะคะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ไม่ทราบ <laughs> เพราะว่านักเรียนปสองนี้จะไม่สามารถที่จะไปทำปลาและแล่ปลานั่นได้คือมีมีส่วนร่วมค่ะมีส่วนร่วมกับพี่เขา
ขออีกสักตัวภูมิคุ้มกัน
ค่ะ ภูมิคุ้มกันภูมิคุ้มกันนักเรียนนักเรียนจะช่วยกันทำนะคะแล้วมีความสุขกับการทำงานค่ะไม่ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันไม่อะไรกันค่ะเนี่ยค่ะ